ฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าอย่าฟ้าว
เอานี่ยังมัน
เฮ็ดอีหยังวะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยอันนี่ละ
ย มนก็ไปเฮ็ดอีหยังอยู่ในหั่น
จักจัก จัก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 มวนกับมวนบ่ได้นี่
ตายแล้วบัดดากค่ะ
อยากไงกว่ากำแพง
เผลอ เผลอแป๊บเดียวอันมาหามน
โอ้
อีหยังอยู่แก่นี่เนาะบัดเนาะ
ย อืมอืม
โอ้ย เต้ มื้อนี้เฮามาร่วมแรงแข่งขันทำความสะอาดรอบบ้านค่ะ บริเวณบ้านอย่าด่ามากันเด้อค่ะ เพราะว่ามันกะเป็นธรรมดาล่ะ
เอาผู้ใดเอาไฟแข็งขอไปใช้บาท
เต้เอาไป
หาหน่อยเอาไฟ
อย่าด่ามา อย่าด่ามาเด้อค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ดีบ่นี่ ดีบ่นี่
มันคนมันซึม
อัน ซักเลยเด้อนั่นมึงก็ดำมึงพอพื้นมึง เขาแปลงหูออก
โอ้
ออกพอพื้น
เอาซอเอาซอ ซอออกเอาดึง นั่น อย่าด่ามาเด้อค่ะโอ้ยเดี๋ยว
นี่ยังไงล่ะ อุ้ยหามึงไล่ว่ามันงู
โอ้ย
โอ้ยมันก็คือค่ะคือนี่ ฮะเอ้ย
ผ้าจะข่อย เอามันลงซะนี่
อืม
อีกว่าสองสามมือมันก็ลงได้ เบิ่ง เบิ่งแม่ยายเตี้ยสิ
มาเบิ่งมันสิจกใจหัวไผล่ะ
เบิ่งแม่ยายเตี้ยแล้วสิเฮ็ดอีหยังบัดพี่น้อง
โอ้ยข่อยก็ว่ามันงูข่อยตื่นพี่น้องเอ้ยเมืองเนี่ยล่ะคือบ่ล่ะผู้ใด
แม่ยายเตี้ยแล้วสิทำลายต้นมะฮุง
โอ้
ไป
มา
เอาเต้
เก็บมือออกไป
เต้มาเต้พี่มาช่วยแม่เตี้ยพี่เต้
นี่มาเบิ่งไอ้แน่ลูกหน้าพ่อหนู
เต้เต้
นี่เอาออกกัน นี่
บ่ได้แพงนะ
อยากอ่านแห้ง
มื้อนี้ เฮาก็มาเฮ็ดหาสอเนาะค่ะหลังจากที่ว่า
อืม
ไปหลายมื้อหลายเว้น ก็เริ่มทำความสะอาด ก็บ่ด่ามากันเนาะค่ะเพราะว่ามันก็
โอ้
บ่ค่อยอันนี้ปานใด
ย ปิวมันสะมันใส่ไปมันสิไปใส่ละ
มันปลิวมากค่ะ
อายุมันบ่ขามกำแพง
<laughs> ตันกำแพง
อืมมีมีกำแพงอยู่ค่ะ
กำแพงตันด้วย กำแพงตันไว้อยู่
อันบ่มีกำแพงมันสิยาก
เบิ่งบัดนี้ข่อยสิ
ไปหาฝ้อยกันเด้อบัด
ข่อยสิเสียแม่เตี้ยเอาต้นบักฮุงลงบัด
โอ้ยบ่รีต้นมันสิ
นั่นเอาลงมาต่ำแน่นหน่วยหนึงอยู่นั่นฮะ มันสิล่มเด้นี่
เอาสั้นบ่
บ่เกินสองสามมื้อได้มันล่มเข้ามาคิดว่า
เอาสั้นบ่ เอาสั้นบ่
หรือสิเอาจั่งใดหรือสิเอาไว้อยู่บ่
เอาสั้น โอ้ยมีดไปตาที่ตูนค่ะเอามีดไม่เพิ่มเลย
โอ้ยมีด ตาลิโตนคัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เฮาไปเฮ็ดคลิปหาสอค่ะ น้องเต้ก็มานำเต้ก็บ่อยู่เพราะเต้เด้เต้ก็อยากมาเฮ็ดนำ โอ้ย เบิ่งวันสิล้อแม่ใหญ่เตี้ยปั๊มต้นบักฮุ่งพี่น้อง อ่ะสู้สู้สู้อ่ะสู้สู้สู้เดี๋ยวนะ
ยาย เจ้าเจ้าเอา
ยายยาย อ่ะ อ่ะสิล้อแม่ใหญ่เตี้ยหรือแม่ใหญ่เตี้ยสิล้อแม่ใหญ่ต้อยบัดนี้ ตัว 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 นี่ มันอันนั้นพี่น้องต้นมันล่มแล้วเพราะว่าเฮาบ่ปั๊มมันก็สิล่มอยู่ดีค่ะก็เลยได้ปั๊มก่อนมันสิล่มเนาะค่ะ
ตายแล้วลูก
ไอ้ยังล่ะ
เออหนูแดงน้ำหนูโอ้ย ใช่ล่ะ
ทับข้อทับข้อบักเต้ ได้บักคุ้งไปสามข้อพี่น้อง ทับข้อบักเต้
มันตก มันตกทับข้อเตะพอดี
โอ้ย
แม่หามเจ็บว่ะ เจ็บบ่ลูกเจ็บบ่
เต้มันชอบจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายตัดกันมันลงมัน
จับจิ้งจกจับแมลง
เนี่ย
ไป
ตัดกันแล้ว
เหยียบรอบปองก็ส้นบักเต้แล้ว
ห้องเต้
ลาสบาย
ป้าปูมาชวนห้องเต้
มามามาเอาละไปกลัว มันหกมันหก มาต้องไปกลัวเอาเพิ่น
เอาไป
ได้ แต่ออกมา
หาหนูอ่ะ
แต่
โอ้ยที่ตัวนั้นเงินบาทเก็บเนี่ย มาใกล้ลูกมาใกล้
นี่นะ มันสิทับข้ออีกเด้นะว่า อันนี้ก็ไล่ว่ามันงู
บ่ให้ตื่นจังได ได้คือค่ะ อ้าวชอบยังไงพ่อใหญ่
มื้อนี้พากันมาเมียนเอาแก่นี่ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้
ก็สิตก
บ่ได้อยู่บ้านหลายมื้อหลายเว้นเนาะค่ะมันก็เลยหก เพราะว่าหญ้ามันเป็นยามฝนพร้อม ยามฝนหญ้ามันจะขึ้นดู
ออกมาก่อน
พุ่นน่ะ โอ้ยล่มจังไดจะไปปิวเขาไปแก่พุ่น
แม่ว่าเขาแก่นี่มันเหลือตั้งพุ่นว่ะ
ล่ม ล่มกับพ่อล่ม ล่มเลยไปปิวขยะ พายุเขาพี่น้องบางสองสามมือเคลื่อนหลังไปหัน บ่มีผู้อยู่บ้านค่ะพายุเขา พาดมาเล่ละนาดคุณน่ะ นั่นแน่ล่ะ ไม่ใช่เตี้ยจัดการออกมาแล้วค่ะ เอาสู้สู้ฮะสู้สู้สู้ เหย่าไม่ใช่เตี้ย เหย่าไม่ใช่เตี้ยก่อน อันลูกชายเพิ่นกับมานั่งเพิ่นสิไปไหน มานะมานะเอาอ้วนเต้อ้วนเต้
มาดอกมาดอก
อ้วนเต้ อ้วนเต้
เพื่อนเพื่อน
ไปไปหาเต้หุ่นไป ไปหาเต้ เร็ว หาเต้เร็ว เต้ไปน้องไปเต้
โอ้ย เอ๊ะ โอ้ย ข้าวผู้ใดมาไว้แกงเขียวหวานนี่ ข้าวไว้แกงเขียวหวานนี่
โอ้ โอ้ยนกบ่มีนกบ่นี่
บ่
เอามือเจ้าผักหลายไม่ได้
บ่ได้นี่เด้
มือเจ้าผักหลาย
เอาไปเลย
มาห้าเย็บตอดมือเด้
เอาเอาเสียใจเราสั่นกับเจ้า
ได้ล่ะ
มานี่มันติดมาต้องหยาดนะ
แม่ก็รู้ผู้ใดเลยไปซักเอานะ
โอ้ย นั่นเด็กก็ซักเอาไปซักเนี่ย
อืม ซื้อมาอยู่หมู่บ้าน หมู่บ้านนี่ซื้อมาอยู่ค่ะ
เดี๋ยวไม่เนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงจะจับไป ก็ได้อยู่ โอ้ยมีผู้เลี้ยงน้ำเฮาคือสิดีเด้เนาะ
แม่นอยู่ดอก
แดดร้อนๆว่ามีผู้เลี้ยงน้ำเนี่ยบ่จักผู้ละแก้วเนาะ แดดร้อนๆว่ามีผู้ใดเป็นกำลังใจให้แม่เตี้ยแม่ต้อยบ่
ได้ล่ะ
ก็บอกครูเฮาเอาออกกินนี่ก็ได้ตัวมันเน่าอยู่เนาะ เอาบ่ กินนี่ล่ะ
เน่า
มันเน่าอยู่ เอ้ย
เอาเอาเอาเฮ็ดหยังเขาบ้านเฮ็ดหยังเขาบ้าน เฮ็ดหยังเขาบ้าน เฮ้ยส่วนเมืองเสืออย่างเดียว ส่วนเมืองก็เสืออย่างเดียว
อันนี้เฮาจังได๋ปุ่มใส่โลด
อืม ใส่รถโหลดบ่ ถ้าเอาอันนั้นใจ เอาลงรถโหลดก่อนยาหรือสิ
เอาแต่เราลงรถเอาออกได้อยู่ปะ
อ่ะตัดกันค่ะ
ผู้ใดขับรถใหญ่เป็นเนาะ ผู้ขับรถใหญ่เป็น
นี่แหละ
ไม่ค่อยมาเลย ไม่เสียใดเลย
บ้านละทีมพร้อมบ่เดียน
เออ
โอ้ย เออมันมันมักไปอาบน้ำจ้ะ มันมักลงน้ำจ้ะ มัน